ความสิ้นหวังแสดงออกมาบนใบหน้าของพวกนิยมไพรหน้าใหม่ จะว่าไปไม่ใช่เพียงแค่พวกเขาแต่เราสองพรานใหญ่และเล็กรวมไปถึงเซาะแจผู้มั่นอกมั่นใจในหนองแม่ลึกเช่นกัน ดูเหมือนว่าฤดูร้อนจะแผดเผาให้น้ำในหนองเหือดแห้งไม่ปานกับเหงื่อของพวกเราอันระเหิดไปกับแสงแดดเช่นเดียวกัน พวกนิยมไพรหน้าใหม่เกิดอาการตระหนกกระวนกระวายหลังจากแสดงอาการสิ้นหวังออกมา พวกเขาถามกับซ้อแจชายชาวเขาหวังจะหาทางออกในเรื่องนี้ ซ้อแจได้แต่เพียงบอกว่ามันมีอีกหนองหนึ่งแต่ต้องเดินไกลออกไปอีกจากจุดตรงนี้ หากว่าตัดสินใจจะไปถึงเวลาก็ช่วงดึกซึ่งมันก็ไม่เป็นที่แนะนำเหตุว่าป่าในตอนกลางคืนยังไงก็อันตรายสัตว์ร้ายแถบนี้มันก็มีอยู่ชุมตามจำนวนเก้งกวางเหยื่อของมันชายชาวเขากล่าวพร้อมออกข้อเสนอแนะให้พวกนิยมไพรหน้าใหม่ยกการตัดสินใจอันแสนสำคัญนี้ มาให้พวกพรานทั้งสอง ซึ่งพวกเรานั้นก็เห็นด้วยกับเซาะแจและยังถามคำเดิมถึงสิ่งที่เข้ามาใฝ่หาต่อนั่นก็คือวัวแดงหรือกระทิงชายชาวเขาผู้ยืนไม่ห่างได้ยินบทสนทนาระหว่างจึงโผงพรวดออกความคิดเห็นว่าจะให้เดินกลับไปหมู่บ้านมันก็ไกลเอาการน้ำที่เหลืออยู่ก็มีไม่มากจะให้แบ่งกับคนเมืองกรุงพอจะได้แต่พวกลูกหาบก็ต้องดื่มน้ำเช่นกันเขาไม่ได้แบกแค่ร่างกลับยังรวมไปถึงสัมภาระอันหนักอึ้งอีกด้วย ซอแจกกล่าวด้วยเหตุผลซึ่งมันก็เป็นเหตุเป็นผลอันสมควรที่ทำให้พวกเรานั้นเถียงไม่ออกพรานบุญพรานใหญ่จึงเสนอให้ออกเดินทางต่อในยามรุ่งอากาศยังไม่ทันร้อนน่าจะพอมีแรงให้กระเสือกกระสน ไปถึงหนองน้ำบ่อหน้าได้อย่างไวไม่เหนื่อยนัก คนเมืองกรุงเห็นด้วยกับความคิดนี้จึงตระเตรียมสร้างห้างซุ่มโป่งบริเวณใกล้ๆคราแรกที่คิดกันเอาไว้คืออยากจะให้เหล่าคนกรุงสร้างขัดห้างแค่3คนโดยไม่ยื่นมือเข้าไปช่วย แต่ด้วยที่สถานการณ์เปลี่ยนพรานบุญและพรานเพิ่มจึงยอมที่จะเป็นลูกมือทำให้หวังให้พวกเราคนกรุงสบายอกสบายใจขึ้นมาบ้าง ขณะที่หาไม้หาฟืนทั้งเอาทำห้างก่อกองไฟสำหรับค่ำคืนของวันนี้หนึ่งในพวกคนกรุงที่ไปเดินเตะๆแถวๆขอบหนองแม่ลึกก็แหกปากร้องแผดเสียงดังทำให้หมู่คณะทุกคนวางทุกสิ่งที่กำลังกระทำกุรีกุจอตาลีตาเหลือกวิ่งไปหาพบว่าคนกรุงผู้นั้นกำลังนั่งยองๆมือหนึ่งเปิดหนังสือตำราอะไรสักอย่างส่วนอีกมือหนึ่งกำลังลูบคลำไปบนพื้นดินคราวแรกทุกคนงุนงงในการกระทำแต่ทว่าเมื่อเห็นรอยเท้าอันประทับอยู่บนพื้นทำให้เข้าใจได้ทันทีว่าเหตุใดชายคนนี้จึงร้องเสียงหลงเขาพบเจอกับรอยเท้าของกระทิงตามหนังสือตำราอันพกติดกายมา พรานบุญจึงบอกให้พรานเพิ่มเข้าไปวิเคราะห์รอยเท้าที่ชายคนนี้พบเจอว่าเป็นรอยเท้ากระทิงจริงๆหรือไม่แน่นอนว่าพรานบุญพรานใหญ่รู้คำตอบอยู่แล้วเพียงแค่เห็นแวบเดียวเขาเพียงอยากทดสอบความสามารถผู้ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นศิษย์ของเขา พรานเล็กอย่างพรานเพิ่มเข้าไปก้มๆเงยๆเหนือรอยเท้าใกล้ๆกับชายเมืองกรุงก่อนจะสรุปได้ว่ารอยเท้าที่เห็นนี้มันเป็นรอยเท้าเก่ากระทิงนั้นมันคงจะลงมาหนองแม่ลึกหวังจะดับกระหายไม่ต่างจากพวกตนแต่ทว่าเมื่อเห็นหนองแม่ลึกอันเหือดแห้งทำให้มันนั้นต้องไปยังน้ำบ่ออื่น หลังจากพรานบุญได้ยินคำวิเคราะห์ของศิษย์เขายิ้มแก้มปริภูมิอกภูมิใจก่อนจะกล่าวชมเชยศิษย์ดูเหมือนว่าความหวังที่ผุดขึ้นมาในความสิ้นหวังอันริบหรี่จะอยู่ได้ไม่นานหลังพรานใหญ่อย่างพรานบุญชี้ไปในหนองก่อนจะพูดว่า เพิ่ม เอ็งพลาดเรื่องสำคัญบางอย่างไป ที่นี่ไม่ได้มีแค่รอยตีนกระทิงแต่ยังมีรอยตีนของช้างด้วยและท่าใหญ่เอาการ มากันโขลงใหญ่และมันก็ยังเป็นรอยใหม่ กว่ารอยตีนของกระทิง ไม่แน่ว่าพวกมันยังวนเวียนอยู่ใกล้ๆ พรานบุญกล่าวขณะชี้ทุกคนแหกตาเบิกกว้างมองลงไปตามนิ้วตกใจกับสิ่งที่ฟังจากพรานใหญ่รายนี้นอกเสียจากเซาะแจที่มีใบหน้าคุ้นคิดหลังจากตาเบิกโตตกใจซึ่งเขาไม่ได้ตกใจเพราะเห็นรอยเท้าของช้างแต่ตกใจที่พรานใหญ่ผู้นี้ดูจะมากฝีมือหลังจากฟังคำวิเคราะห์ใบหน้าอันคุ้นคิดของเซาะแจมันสะดุดตาของพรานบุญทำให้เขาถามออกมาด้วยความสงสัย เซาะแจจึงบอกว่าอาจจะเป็นพ่อใหญ่งาคดแต่ละคนนั้นคิ้วขมวดทันทีหลังเซาะแจพูดเพราะไม่เข้าใจความหมายที่จะสื่อทำให้ชายชาวเขาเริ่มอธิบายด้วยสำเนียงอันไม่ชัดตามถิ่นกำเนิดว่า พ่อใหญ่งาคดเป็นชื่อของช้างพลายตัวโตซึ่งเป็นจ่าฝูงตามที่พวกชาวเขาพบเจอด้วยงาที่คดผิดรูปอันเป็นลักษณะเด่นจึงได้ตามคำเรียกพรานเพิ่มได้ยินก็พูดต่อหลังจากซ้อแจด้วยความยาวไวติดอารมณ์ขันว่าหากตั้งชื่อให้ช้างกันแบบนี้คงจะต้องเป็นช้างเชื่องทางซ้อแจทำใบหน้าคิ้วขมวดปั้นหน้าตาจริงจังตอบคำถามพรานเพิ่มว่าชื่อแค่ตั้งเพราะเอกลักษณ์แท้จริงพ่อใหญ่งาคดเป็นช้างดุอันตรายฆ่าชีวิตพวกนิยมไพรเดินป่าไปแล้วหลายสิบ เล่นเอาเป็นโจทย์จันกันทั้งบางมันก็ไม่แปลกที่พวกพรานบุญจะไม่รู้จักเพราะไม่ใช่คนในพื้นที่หลังจากได้ฟังเรื่องเล่าจากซ้อแจความคิดเห็นของพรานบุญก็เปลี่ยนไปในทันทีเดิมจะเป็นแค่ลูกมือแต่ตอนนี้ต้องร่วมแรงร่วมใจสร้างขัดห้างกันให้เสร็จโดยไว มันจะเป็นการอันดีเสียกว่า ว่าแล้วทุกคนก็ช่วยกันสร้างขัดห้าง โดยเลือกต้นไม้ใหญ่อันคิดว่าช้างจะโค่นได้ยากหากเกิดเรื่องคับขันซ้อแจกับพวกทำในส่วนของพวกตัวเองพวกพรานบุญก็ทำในส่วนของพวกตนกินเวลาไปถึงช่วงค่ำจึงจะแล้วเสร็จกระทั่งมานั่งรวมกันที่กองไฟใช้เวลาพูดคุยสนทนากันหนึ่งในพวกนิยมไพรหน้าใหม่ถามถึงความปลอดภัยของห้างว่ามันนั้นจะกันโขลงช้างได้หรือไม่พรานใหญ่จึงตอบอย่างตรงๆขณะเหลือบมองต้นไม้อันเป็นฐานของขัดห้างว่ามันไม่มีอะไรแน่นอนขนาดต้นไม้ใหญ่กว่านี้ช้างยังโค่นได้ตามประสบการณ์ที่เคยเห็นนับประสาอะไรกับต้นนี้ทว่ามันก็เป็นต้นไม้ที่ใหญ่ที่สุดในระแวกนี้แล้วที่เหลือก็ต้องผลัดกันระวังภัยก่อกองไฟจุดเอาไว้ตลอดคืนพวกมันจะได้ไม่กล้าเข้ามาใกล้อีกทั้งอย่าทำอาหารกลิ่นของอาหารมันจะคละคลุ้งไปทั่วป่าทำให้เหล่าคนกรุงบอกว่าอาหารมันหมดไปแล้วจะมีอะไรให้ทำกินอีกนอกเสียจากจะล่าสัตว์น้ำก็เหลือน้อยสะเพร่าและไม่เตรียมการเอาเสียจริงพวกเขากล่าวด้วยน้ำเสียงประชดประชันหัวเสีย ทำให้พรานบุญทนไม่ไหวสวนกลับไปว่า พวกคุณเองไม่ใช่หรือครับ ตั้งกฎการว่าจ้างนี้ว่าเอาความสะดวกออกไปให้มากที่สุดเหลือแค่ข้าวของจำเป็นสำหรับประทังชีวิตก็พออยากจะล่าสัตว์ลิ้มรสไพลให้ชุ่มใจ แต่พอถึงเวลาคับขันกลับมาโทษผมทั้งๆที่ผมนั้นก็เตือนแล้วว่าป่ามันไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยวเดินชมนกชมไม้เหมือนกับสวนสัตว์ในเมืองนี่แหละพวกคุณได้ลิ้มรสความเป็นจริงของไพรแล้ว พรานใหญ่กล่าวด้วยความเหลืออดทำให้หนึ่งในพวกคนกรุงสวนกลับทันทีว่า คุณเข้าใจความหมายของคำว่าข้าวของประทังชีวิตอันสำคัญไหมอาหารน้ำมันก็จัดรวมอยู่ในนั้นแล้วไอ้ตะกร้าที่ไอ้คนหาแบกมาสองตะกร้าใหญ่นี่มันคืออะไรเหตุการณ์ชักเริ่มจะบานปลายทางฝ่ายพรานบุญผู้ไม่ยอมลงยังคงเถียงคอเป็นเอ็นทำให้พรานเพิ่มคนสนิทเข้ามาเป็นฝ่ายไก่เกลี่ยส่วนทางชายเมืองกรุงคนนั้นก็เป็นคนไม่ยอมลงเช่นกัน สหายที่มาด้วยกันก็เข้ามาห้ามปราม ขณะที่ทุกอย่างกำลังจะแย่ลงไปมากกว่านี้ดังน้ำมันราดกองไฟซ้อแจก็พูดตัดบทออกมาว่า อาหารนั้นพอมีตนได้เตรียมเครื่องกระป๋องกับน้ำเผื่อเหตุการณ์นี้เอาไว้ถึงจะมีไม่มากก็ตามคำพูดของซ้อแจราวกับเป็นมนต์สะกดอารมณ์ของทั้งสองเบาเย็นลงพรานบุญไม่รอช้าสลัดมือที่กำลังปลามของพรานเพิ่มลุกขึ้นเดินไปยังตะกร้าทั้งสองกระชากผ้าที่ปิดออกจู่ๆเขาก็ชะงักหลังจากได้เห็นสิ่งของที่อยู่ภายใน มันคือปืนยาวล่าสัตว์จำนวน2กระบอกและเครื่องกระสุนอีกจำนวนหนึ่งส่วนอีกตะกร้าก็เป็นอาหารกระป๋องยูกยาและน้ำขวดใหญ่ไม่กี่ขวด ตะกร้าบรรจุอาหารพรานบุญเข้าใจได้แต่ปืนยาวล่าสัตว์มันไม่สามารถทำความเข้าใจพรานใหญ่จึงคว้ายกขึ้นมาหนึ่งกระบอกหันมาถามความหมายของปืนที่ว่านี้ ชายผู้โวยวายงุนงงพรานเพิ่มและซ้อแจเช่นเดียวกันชายชาวเขาหันไปจ้องลูกหาบเชื้อชาติพันธุ์เดียวกันด้วยสายตาอันเขียวปัดขมูขีอย่างกับยักษ์ทำให้ชายชาวเขาผู้แบกตะกร้าปืนบอกกับซ้อแจด้วยน้ำเสียงค่อยๆตามองต่ำก้มหน้าโดยใช้ภาษาชาวเขาหลังสิ้นประโยคซ้อแจก็ตะคอกเสียงดังทำให้ชายผู้แบกปืนรีบยกมือไหว้พูดอะไรสักอย่างก่อนจะชี้ไปทางพวกนิยมไพรหน้าใหม่ท่าทางกลัวรีบร้อนผสมปนเปกันคนอื่นๆได้แต่งุนงงเพราะไม่เข้าใจภาษาจึงเป็นหน้าที่ของซ้อแจแปลภาษาที่สนทนาให้ฟังว่า พวกคนเมืองกรุงเป็นคนว่าจ้างส่วนตัวแบกหามปืนเหล่านี้โดยไม่ให้บอกเหตุผลคิดจะล่าหัวของกระทิงดวงตาพรานบุญโตจ้องพวกเมืองกรุงด้วยความโกรธที่หวนกลับมาอีกครั้งหนึ่งตะคอกใส่เสียงดังข้อตกลงมันไม่ได้เป็นแบบนี้การเดินทางที่ว่าจ้างเพียงแค่ริมรสพายและซุ่มโป่งดูวัวแดงและกระทิงเท่านั้น ทางชายเมืองกรุงคนที่เถียงกับพรานบุญก็มีท่าทีตกใจเช่นกัน เขาหันไปหาสหายทั้งสองของตนถามเหตุผลที่ทำเช่นนี้ด้วยท่าทีที่ไม่พอใจทำให้สหายทั้งสองแปลเปลี่ยนเป็นสีหน้าจากความเป็นห่วงเป็นบึ้งตึงด้วยความฉับไวราวกับว่าเป็นมายากล ก่อนจะโต้กลับถึงสาเหตุพวกเขาอยากล่าสัตว์โดยเฉพาะกระทิงเอาไปเป็นถ้วยรางวัลในเมื่อมาเหยียบถึงไพรจะให้แค่ชมนกชมไม้เรียนรู้วิชาพรานมันก็ฟังดูไร้แก่นสารไปหน่อย ชายเมืองกรุงที่ไม่รู้เรื่องไม่รอช้ากระโจนเข้าใส่ดั่งราชสีห์ตะครุบเหยื่อสาวหมัดใส่สหายทางผู้ที่โดนก็สวนกลับเช่นกันทั้งคู่แลกหมัดกันอย่างไม่เว้นทำให้พรานบุญตะโกนบอกผู้ที่กำลังตกใจในเหตุการณ์รีบเข้าไปห้ามปรามเซาะแจพรานเพิ่มพรานบุญเข้าไปดึงตัวแยกทั้งคู่ออกห่างจากกันระหว่างนี้พรานบุญก็ดุด่าในการกระทำให้เหตุผลว่าถ้าบาดเจ็บขึ้นมาพรานเป็นภาระเลวร้ายที่สุดก็อาจจะถึงตายเพียงแค่แผลเล็กๆที่อาจจะติดเชื้อได้พวกคนเมืองกรุงได้ฟังสติก็บังเกิดแต่ก็ยังมีอารมณ์ทำเสียงจี๊จ๊ะใส่กันก่อนจะแยกตัวไปนั่งคนละมุมพรานใหญ่เห็นว่าสถานการณ์ย่ำแย่ไม่เป็นอย่างที่ตกลงกันเอาไว้ในหลายเรื่องจึงบอกกับทุกคนว่านี่เป็นคืนสุดท้ายของการเดินป่ารุ่งขึ้นก็จะกลับแน่นอนว่าพวกคนกรุงต่างไม่พอใจโวยวายกันขึ้นมาและบอกอีกว่า หากไม่เดินป่าต่อจะไม่ให้เงินก้อนโตที่คุยกัน ด้วยที่พรานบุญมีศักดิ์ศรีสมมาตรพรานเข้มเขาก็สวนกลับทันทีว่าเขาไม่สนใจในเรื่องนี้ใช่ว่าเงินทองจะซื้อเขาได้ไปตลอดยิ่งทำให้พวกคนกรุงโวยวายมากขึ้นหลังเห็นท่าทีหยิ่งผยองของพรานบุญแต่ทว่าในจังหวะนี้เองพรานเพิ่มก็เดินเข้ามาหาพรานบุญท่าทีของพรานเพิ่มดูกระอักกระอ่วนใจราวกับว่ามีความกังวลภายในจิตอันคิดไม่ตก ขอคุยกับพรานบุญเป็นการส่วนตัวทางพรานบุญรับคำทั้งสองจึงพากันเดินแยกตัวออกห่างจากวงโดยพรานบุญทิ้งท้ายสั่งซ้อแจให้จับตาดูพวกคนเมืองกรุงอย่าให้กัดกันอีกซ้อแจรับคำทำตามอย่างว่าทางพรานบุญที่เดินมาหลบหลังต้นไม้2 ต่อ 2กับพรานเพิ่มถามทันทีอย่างไม่รีรอถึงเรื่องที่พรานเพิ่มจะคุยด้วยพรานเพิ่มน้ำตาคลอเบ้าขอร้องให้พรานบุญนำทางต่อจนเสร็จ พรานใหญ่นั้นสวนทันทีว่าตนนั้นลั่นวาจาไปแล้วและจะไม่คืนคำพวกนิยมไพรหน้าใหม่เหล่านี้มันทำผิดข้อตกลงพานให้เสี่ยงชีวิตไม่คุ้มค่ากับเงินที่มันว่าจ้างขณะพรานบุญบอกเหตุผลอันมีจุดยืนที่ชัดเจนพรานใหญ่คนนี้ก็ตำหนิศิษย์ของตนไปด้วยน้ำตาพรานเพิ่มอันเคย มันก็เริ่มไหลอาบแก้ม ผิดจากความเป็นชายเข้มแข็งทำให้พรานบุญชะงักนิ่งพรานเล็กอาศัยจังหวะนี้บอกเหตุผลกับพรานบุญว่าตนจำเป็นต้องใช้เงินว่าจ้างก้อนนี้พ่อของตนเป็นโรคร้ายจำเป็นต้องผ่าตัดและเงินว่าจ้างนี้มันเพียงพอกับเงินเก็บทั้งชีวิตเพื่อรักษาชีวิตพ่อของตนพรานใหญ่ได้ฟังก็มีท่าทีตกใจและอ่อนลงอย่างเห็นได้ชัดแต่ด้วยที่เป็นคนหัวดื้อมีจุดยืนของตนชัดเจนจึงตอบปฏิเสธย้ำคำเดิมว่าตนนั้นได้ลั่นวาจาออกไปแล้วคำพูดปฏิเสธนี้แม้จะมีชีวิตของพ่อศิษย์รักมาเกี่ยวข้องก็ไม่ทำให้พรานใหญ่นั้นเปลี่ยนใจ ทำให้พรานเพิ่มใจสลายหลั่งน้ำตาแหงนหน้ามองจ้องเขม็งเข้าไปในดวงตาของพรานบุญชายผู้เป็นอาจารย์ พร้อมๆกับพูดบอกว่าเขาจะนำทางต่อแม้จะไม่มีพรานบุญก็ตามข้อเสนอของตนพวกคนเมืองกรุงไม่ปฏิเสธเป็นแน่หลังพูดจบพรานเพิ่มก็เดินกลับเข้าหมู่คณะโดยมีพรานบุญเดินตามหลังไปติดๆพรานเพิ่มยื่นข้อเสนอให้กับพวกคนเมืองกรุงซึ่งพวกคนกรุงก็รับข้อเสนอที่ว่านี้ทันทีอีกทั้งพวกคนกรุงก็หันไปถามกับพวกซ้อแจว่าอยากจะยกเลิกการเดินทางด้วยหรือไม่ซ้อแจตอบกลับอย่างไม่ต้องคิดทันทีพวกเขาจะเดินทางกันต่อและรับค่าว่าจ้างตามที่ตกลงจะอะไรก็แล้วแต่ที่อยากทำพวกเขาไม่สนใจนอกจากครอบครัวที่ต้องดูแล ยอมรับเลยว่าในยุคสมัยนี้แม้จะเป็นชาวเขาอยู่บนดอยหุงหาอาหารจากป่าและล่าสัตว์ได้แต่หยูกยาการเจ็บปวดอย่างไรเสียก็ต้องใช้เงิน หลังจากนั้นพวกนิยมไพรหน้าใหม่ก็หันมาถามกับพรานบุญยังจะยืนยันคำเดิมหรือไม่ หากยังคงยืนยันคำเดิมดูเหมือนว่าจะต้องกลับหมู่บ้านเพียงคนเดียวพรานบุญกำลังจะอ้าปากตอบยืนยันในวาจาของตนแต่ในจังหวะนี้เองก็เกิดเสียงต้นไม้ล้มโค่นการสนทนารอบกองไฟหยุดชะงักทันที ทุกคนหันไปยังทิศที่เกิดเสียงพยายามเพ่งดวงตาฝ่าความมืดมิดเพื่อจะมองต้นตอแต่ทว่ามองไม่เห็นเป็นจังหวะเดียวกันที่พรานบุญตะโกนบอกให้ทุกคนวิ่งไปยังทิศที่มีต้นไม้อยู่มากแต่ละคนได้สติหลังสิ้นเสียงของพรานใหญ่ โดยพรานบุญวิ่งออกตัวนำไปก่อนเป็นคนแรกที่เหลือก็ตามหลังมาติดๆไม่ถึงอึดใจเสียงแปรนก็ดังตามหลังพร้อมกับเสียงดังคลืนๆจนฝุ่นตลบอบอวนคละคลุ้งบริเวณกองไฟทุกคนรู้ได้ทันทีว่ามันคือโขลงช้างไม่ผิดแน่เสียงฝีเท้าของช้างเริ่มจะห่างออกไปแต่ในขณะเดียวกันก็มีเสียงปืนดังขึ้นสนั่นลั่นป่าทุกคนหันไปมองเจ้าของเสียงปืนปรากฏเป็นหนึ่งในพวกคนเมืองกรุงยิงเข้าใส่ทางโขลงช้างเหตุการณ์ที่กำลังจะผ่านพ้นกลับซ้ำร้ายยิ่งกว่าเก่าเสียงฝีเท้าพร้อมกับเสียงร้องแปลนดังโหมขึ้นมาอีกครั้งวิ่งวิ่ง คำเดียวเท่านั้นที่พรานบุญตะโกนพูดทุกคนวิ่งกันแบบไม่คิดชีวิตเพราะเสียงที่ไล่กวดมามันเริ่มเข้ามาใกล้ทุกทีกระทั่งมาถึงป่าที่รกที่ต้นไม้ขึ้นใกล้แน่นขนาดผสมกับรากเถาวัลย์ที่ระยงระยางห้อยกันไปมาระหว่างต้นไม้สองต้นทำให้โขลงช้างที่กำลังแตกฮือตกมันผ่านเข้ามาเล่นงานพวกนิยมไพรได้ยากนักชายเมืองกรุงคนเดิมยกปืนประทับบ่าอีกครั้งซึ่งในครั้งนี้เขาเห็นตัวช้างชัดขึ้นกะจะยิงเข้าใส่ให้ตายทว่าการกระทำอันแสนโง่เขลานี้ถูกหยุดด้วยมือของพรานบุญแกวิ่งไปกระชากปืนจากคนเมืองกรุงด่าสาดเสียเทเสียในการกระทำที่ว่านี่มึงจะพานทำให้ตายหากันหมด ก็เห็นอยู่ไม่ใช่หรือไงว่าปืนมันไม่ทำให้โขลงช้างถอดใจ ยิ่งจะสร้างความโกรธให้พวกมัน พรานใหญ่กล่าวด้วยน้ำเสียงกระหืดกระหอบขณะที่พรานบุญกำลังด่าหางตาเหลือบเห็นเงาทมิฬอันใหญ่โตที่กำลังหูผึ่งกลางงาคดม้วนยาวงวงยกสูงหายใจดังแรงจับจ้องมาที่พวกตนพรานใหญ่ยืนนิ่งๆและบอกคนอื่นๆเช่นเดียวกันนิ้วชี้จุ่มแตะเข้าไปในน้ำลายก่อนจะยกขึ้นมาเบื้องหน้าอย่างช้าๆจนเวลาผ่านไปสักพักใหญ่โขลงช้างดูเหมือนว่าจะถอดใจจึงพากระเดินจากไปตามเสียงเท้าที่ได้ยินแต่พรานบุญยังไม่คลายกังวลแกจึงเอามีดเดินป่าปักเข้ากับพื้นดินจมไปเกือบครึ่งใบ หลังจากนั้นก็ย่อตัวเอามือข้างถนัดป้องปลายมีดเหมือนโทรโข่งเอาหูแนบฟังจนมั่นใจแล้วว่าโขลงช้างจากไปแล้วไกลโข หลังทำอะไรเช่นนี้เสร็จจู่ๆพรานบุญก็เดินกลับไปทางเดิมจุดที่พวกเรานั้นได้สร้างขัดห้างกันเอาไว้โดยไม่พูดไม่จากับใครสักคนแม้ว่าจะมีพวกนิยมไพรหน้าใหม่ถามเหตุผลที่โขลงช้างจู่ๆก็จากไป หรือเรื่องที่ทำไมไม่แอบซ่อนบนขัดห้างกระทั่งเมื่อมาถึงจุดบริเวณที่พักคำตอบของคำถามข้อหนึ่งก็ถูกเฉลยหลังได้เห็นภาพของต้นไม้ขนาดใหญ่หากโค่นพิงกับต้นไม้อีกต้นไม่ต้องพูดถึงห้างที่ทำมันพังกระจัดกระจายเหลือไว้เพียงแค่ห้างเดียวขณะที่ทุกคนกำลังตะลึงในภาพที่เห็นคำตอบของคำถามอีกข้อหนึ่งก็ถูกเฉลยออกมาอย่างไม่ต้องเร้าหรือพรานใหญ่ช้างตามันไม่ค่อยดีแต่การดมกลิ่นของมันเป็นเลิศอย่างดีที่อยู่กันใต้ลมประกอบกับต้นไม้ทึบมีเถาวัลย์เป็นดั่งตะข่ายดักไม่เช่นนั้นละก็คงได้ไปเฝ้าเจ้าป่าเจ้าเขากันยกทีมทุกคนได้ฟังพรานใหญ่บ่นเปรยออกมาอย่างหัวเสียพูดไม่ออกว่าไม่ได้เขาเป็นพรานมือฉมังตัดสินใจเฉียบขาดพลาดเพียงนิดเดียวได้เป็นผีเฝ้าไพรอย่างแกว่าเอาล่ะครับหากท่านผู้ชมชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ รักท่านผู้ชมเสมอไม่เชื่ออย่าลบหลู่